ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลกับเรื่องราวที่นำไปสู่พระบัญญัติสำคัญ เกี่ยวกับการใช้หนังสัตว์ของพระภิกษุ ในสมัยนั้น พระพุทธเจ้าทรงห้ามมิให้ภิกษุใช้ที่นั่งที่นอนสูงใหญ่ แต่แทนที่พระฉัพพัคคีจะคลายความฟุ่มเฟือย ท่านกลับไปใช้หนังสัตว์ผืนใหญ่ หนังสิงโต หนังเสือโคร่ง หนังเสือเหลือง ตัดพอดีเตียง พอดีตั่ง ปูลาดไว้อย่างหรูหรา วันหนึ่ง ชาวบ้านเที่ยวชมวิหารไปพบเข้า ก็ถึงกับเอ่ยว่า โอ้ นี่มันเหมือนบ้านคนมั่งมี ใช้ของฟุ่มเฟือยเสียเหลือเกิน เสียงตำหนินั้นไปถึงหูพระภิกษุทั้งหลาย และในที่สุดก็ถึงพระพุทธเจ้า พระองค์จึงตรัสห้ามภิกษุไม่พึงใช้หนังผืนใหญ่ ผู้ใดใช้ต้องอาบัติทุกกฎ มีภิกษุรูปหนึ่งเป็นภิกษุที่สนิทสนมกับตระกูลของอุบาสกใจร้าย วันหนึ่ง ท่านไปนั่งในบ้านอุบาสกนั้น และเห็นลูกโค รูปร่างงามราวลูกเสือเหลือง สายตาของภิกษุรูปนั้นจับจ้องอยู่นาน จนเจ้าของบ้านต้องถามว่า พระคุณเจ้ามองมันด้วยเหตุใดหรือ ภิกษุก็ตอบตรงๆว่า อาตมาประสงค์หนังของมัน เพียงเท่านั้น อุบาสกผู้ใจร้ายก็จัดการฆ่าลูกโค แล้วนำหนังถวายภิกษุทันที พระรูปนั้นเดินกลับวัดพร้อมผ้าสังฆติที่เปื้อนเลือดห่อหนังลูกโคไว้ และด้านหลังมีแม่โคร้องไห้เดินตามลูกที่ไม่มีวันหวนกลับมาอีก พระสงฆ์ทั้งหลายเห็นดังนั้นจึงถามและได้ทราบความจริงว่าภิกษุรูปนั้นเป็นผู้ชักชวนให้ฆ่าสัตว์ เมื่อเรื่องถึงพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์แล้วทรงสอบถามภิกษุใจร้ายนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ ข่าวว่าเธอชักชวนให้เขาฆ่าสัตว์จริงหรือ ภิกษุก็ตอบว่า จริงพระเจ้าข้า พระองค์จึงตรัสว่า เราประณามการฆ่าสัตว์ การกระทำของเธอนั้นไม่ก่อให้เกิดความเลื่อมใสแก่ใครเลย จากนั้นจึงประกาศสิกขาบทว่า ห้ามภิกษุชักชวนให้ฆ่าสัตว์ ผู้ใดชักชวนต้องอาบัติตามธรรม และเพื่อไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีก พระองค์ประกาศต่อว่า ภิกษุไม่พึงใช้หนังโค หนังใดๆ ภิกษุไม่พึงใช้ ผู้ใดใช้ต้องอาบัติทุกกฎ ต่อมา ชาวบ้านมีเตียง ตั่ง และเชือกหนังในวิหารเป็นของใช้ทั่วไป ภิกษุหลายรูปไม่กล้านั่ง เพราะกลัวผิดวินัย จึงนำเรื่องไปกราบทูล พระพุทธเจ้าจึงตรัสอนุญาตว่า นั่งทับเตียงตั่งที่เป็นของคฤหัสถ์ได้ แต่ไม่อนุญาตให้นอนทับ และสำหรับเชือกหนังที่ผูกตามฝาผนังวิหาร อนุญาตให้นั่งพิงได้
ดังนั้น ทรัพย์สินหรือความหรูหราทำให้พระสงฆ์ถูกครหาได้ง่าย และความอยากได้ของเพียงเล็กน้อย อาจนำไปสู่กรรมอันใหญ่โต